เลิกพูดคำนี้หาเงินง่ายได้แน่นอนค่ะ นั่นคือคำว่าไม่มีเงินทำไมถึงต้องเลิกพูดคำนี้คะครู เอ้า คนเราไม่มีเงินก็หาเงินสิ เราต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ ถ้าเราบอกว่าไม่มีเงินสังเกตป่ะทุกครั้งที่เราพูดค่ะ เราก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้น และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ กี่ปีแล้วที่คุณพูดคำนี้ ครูเองในฐานะที่โคตรติดลบมาก่อนนะคะ เหลือเงินติดตัวแค่ ยี่สิบ บาท พูดคำว่าไม่มีเงินติดปากและเป็นสันดานเลยค่ะ และครูไม่รู้ว่านี่คือกฎแรงดึงดูดว่าเรากำลังสั่งให้เราแม่งจนนะคะ แม่งลำบาก แม่งไม่มีเงินค่ะ ครูเลยเปลี่ยนคำพูดใหม่ว่า ฉันหาเงินง่าย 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 ย้ำกับตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้รับการสนับสนุนค่ะ เปลี่ยนเห็นไหมความคิดเปลี่ยนมุมมอง ถ้ามันมีคนอื่นเขาหาเงินได้ ฉันก็ต้องหาเงินได้สิ แค่ฉันไม่รู้วิธีการ ดังนั้นเมื่อสมองคุณเปลี่ยนกระบวนความเชื่อใหม่ คุณจะดึงดูดโอกาสและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ลองเปลี่ยนดู อย่าพูดคำนี้นะ มันไม่โอเคลูก